สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับอาจารย์หน่อยแน่ในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขออภัยมาช้านะคะ แล้วก็ขอปรับเปลี่ยนเป็นการทำนาย วันทั้งเจ็ดนะคะ แทนนะคะ สำหรับใครที่จะดูดวง สิบสอง ราศีสามารถคลิกดูได้นะคะ ใต้ ในช่องของนรีรดาทาโร่ไทยชะตานะคะ อีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะคะ สิบสอง ราศียังมีนะคะ แต่อยู่ในช่องของนรีรดาทาโร่นะคะ สำหรับช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel จะเป็นการทำนายงานเงินความรักของชาววันทั้งเจ็ดนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ Saturnus นะคะ เทพเสาร์นะคะ วันเสาร์มาแล้วนะคะ วันสุดท้ายเลยนะ ขออภัยมาช้ามากๆนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันพลังงานของคุณนะคะ The Healing Temple of the Lunar Light นะคะ เอ่อ Life Cycle นะคะ Energy Healing แล้วก็ น้องแมวเดี๋ยวนะคะ ค่ะ เป็นพลังงานของ เหมือนกับมันเป็นวัฏจักรชีวิตของชาววันเสาร์นะคะ อะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะเคยทำอยู่เป็นประจำแล้วคุณละเลยที่จะทำในสิ่งนั้นนะคะ หรืองานเก่าๆอะไรบางอย่างเนี่ย มันกลับเข้ามาหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือโอกาสอะไรบางอย่างที่คุณสูญเสียไปนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันกลับเข้ามาเป็นของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามา เอ่อทำให้คุณรู้สึกว่าหายเศร้านะคะ มีอะไรเข้ามาทดแทนบางอย่างที่มันหายไปหรือสิ่งเก่าๆโอกาสที่ดีนะคะ ได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ communication นะคะ คุณมีการติดต่อพบปะกับคนใหม่ๆมากขึ้นนะคะ เอ่อบางคนได้ปรับเปลี่ยนไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่นะคะ งานใหม่ลูกค้ารายใหม่ๆ หรือการเดินทางไกลนะคะ ไปพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ หรือเป็นการพบปะทางโลกออนไลน์หรืออะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้งานออนไลน์หรืออะไรบางอย่าง ที่คุณกำลังตั้งใจทำอยู่เนี่ย จะมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุน มีแฟนคลับเข้ามา เอ่อ คล้ายๆ support คุณเยอะมากขึ้นนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ พลังงานของคุณบางคนเนี่ยเหมือนกับเพิ่งฟื้นไข้ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ มีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งหรือใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ กลับมาอาการดีวันดีคืนมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ชาววันเสาร์ ขออภัยน้องแมวจอมซนนะคะ จะให้อยู่ข้างนอกก็ไม่ไหวนะ มันร้อนนะคะ มีไพ่ของ prosperity ว้าว พลังงานชาววันเสาร์นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่การเงินกลับมาดีกลับมาปังนะคะ หรือจะได้ของได้สมบัติชิ้นใหญ่ๆ ได้บ้านได้รถได้อะไรบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ มาดูใบต่อไปนะคะ ว้าว Heart Healing นะคะ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาในเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะคะ อะไรที่เหมือนกับคุณเคยเสียโอกาสไปนะคะ ได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องลูกค้านะคะ ธุรกิจที่อาจจะเคยติดขัดนะคะ กลับมาดีแก้ไขปัญหา แก้ไขอุปสรรคผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือความรักนะคะ กลับมาคืนดีกันกับคุณคนที่คุณมีปมอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคนโสดนะคะ มีคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่กลับมา in love โลกเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คนโสด อ่า มาลุ้นกันต่อ กับอีกหนึ่งใบนะคะ Creativity นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาววันเสาร์กลับมามีพลังกลับมาพยายามสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้ก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ ทำใจได้แล้วนะคะ กับอุปสรรคกับชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะคะ ตอนนี้เดินหน้าต่อไปเต็มสตรีมมากๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มีเรื่องราวดีๆเข้ามาให้ชาววันเสาร์นะคะ ได้สร้างสรรค์ชีวิตของคุณ หรือว่าสร้างสรรค์ในเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ ใครที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับ การออกแบบ การใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ อะไรต่างๆ ตอนนี้ เหมือนกับ ไอเดียสร้างสรรค์บรรเจิดมากๆนะคะ หรือใครที่ทำเกี่ยวกับเอ่อนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ตอนนี้กำลังมีออกมาให้ชื่นชมกันแล้ว หรือบางคนเป็นลักษณะของ เอ่อนำผลผลิตนำอะไรที่มีอยู่แล้วนะคะ มาสร้างสรรค์เป็น Product นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เป็นสินค้าใหม่ๆนะคะ ที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครที่เป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็นดาว TikTok นะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่ามีการสร้างสรรค์สร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นที่น่าจดจำมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่กันนะคะ เรียบร้อยนะ แมวเงียบไปเรียบร้อยนะคะ โดน โดนดุไปนิดนึงนะคะ ไม่ไหว ขออภัยด้วยนะคะ แมวจอมสน พลังงานชาววันเสาร์นะคะ เหมือนกับหลายเรื่องหลายอย่างเนี่ยมันเข้ามาหา ตัวคุณมากๆนะคะ บางคนเนี่ยมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งสากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะ แล้วก็ อะไรที่เป็นความขัดแย้งหรืออะไรบางอย่าง ชาววันเสาร์เองก็ต้องเหมือนกับเป็นคนเข้าไปไกล่เกลี่ยเจรจาด้วยนะคะ เหมือนกับคุณกำลัง เอ่อ โฟกัสนะคะ กับการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ด้วย เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะยังไง เหมือนกับมีความเครียดแฝงอยู่นะชาววันเสาร์นะคะ อย่าเครียดมากนะคะ ดูแลความรู้สึกของคุณด้วย ดูแลสภาพจิตใจ สุขภาพจิตของคุณด้วยนะคะ มีไพ่ของ The Moon เข้ามานะคะ อะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้อะมันอาจจะไม่เป็นไปตามคาดนะคะ อาจจะทำให้เหมือนกับ เอ่อ มีปัญหาที่คุณจะต้องพยายามแบบ แก้ไขพยายามกอบกู้หรืออะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามานะคะ หรืออะไรบางอย่างมันล่าช้า แต่คุณจะทำได้ไหมนะคะ สี่ไม้เท้าทำได้แน่นอนนะคะ ทุกอย่างจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างจะกลับมาขับเคลื่อนเดินหน้าได้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ แล้วเดินหน้าได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ บางทีเหมือนกับมันเป็นการเจอวิกฤตอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างแล้ว มันดียิ่งกว่าเดิมนะคะ มันได้กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ มาดูกันต่อนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนงานหรืออะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะ ช่วงเวลานี้นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดี แปดเหรียญนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการเริ่มต้นในเรื่องของช่องทางในการสร้างรายได้อะไรบางอย่างนะคะ มีรายได้เข้ามาหลายด้านหลายอย่างรอบด้านเลยนะคะ หรือชาววันเสาร์เองอาจจะทำหลายอย่างพร้อมกันมากๆ มีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ การเงินกลับมาดีนะ แปดเหรียญนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ ตั้งแต่ แปด เหรียญขึ้นไปนะคะ แปด เก้า สิบ นะคะ ดีมากนะคะ เจ็ด เหรียญจะเป็นดีแบบกลางๆ มีไพ่ของเจ็ดดาบ อืม ช่วงนี้เซนส์แรงนะคะ อะไรที่คุณแอบคาดคิดเอาไว้อะนะคะ ว่าทำแล้วมันต้องเจอแบบเนี้ย มันจะเกิดแบบนั้นจริงๆนะคะ เหมือนกับ เซนส์แรงมาก แล้วก็คาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้นะคะ ชาววันเสาร์ อืม หรือเซนส์ที่คุณเหมือนกับรู้สึกว่าใครที่อาจจะไม่หวังดีกับคุณ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แล้วคุณระวังตัวไว้ อันนี้ดีแล้วนะคะ อันนี้ถูกต้องนะคะ เดือนนี้สามารถที่จะเชื่อในเซนส์ของคุณได้นะคะ ระวังคนที่อาจจะเข้ามาแบบฉาบฉวยเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ใช้คุณเป็นเครื่องมือนะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบ อืม เหมือนกับช่วงเวลานี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ชาววันเสาร์ที่แบบเป็นนักสู้นะคะ นักต่อสู้กับชีวิตเนี่ย คุณเดินหน้าต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่มีใครมาหยุดคุณได้แล้ว ดูสิเห็นไหม ไต่มาถึงปลายทางแล้ว ถึงแม้มันจะหมิ่นเมนะคะ แต่คุณไม่ ไม่กังวลเลยนะคะ ปัญหาบางอย่างเนี่ย คุณศึกษาเรียนรู้จากตำราด้วยตัวของคุณเอง แล้วคุณใช้ไอเดียสร้างสรรค์ในการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคตรงนี้มาได้ด้วยตัวคุณด้วยซ้ำไปนะคะ บางคนเรียนอะไรมาอย่างหนึ่ง แต่ว่าได้ไปทำงานอีกอย่างหนึ่ง ได้ไปแก้ไขปัญหา ได้ไปสร้างสรรค์งานอะไรอีกอย่างหนึ่งจนมันสำเร็จก็ได้นะคะ แปลกมากนะ ชาววันเสาร์บางคนจะมีเกณฑ์อะไรที่เหมือนกับมันพลิกผันนะคะ โชคชะตาพลิกผันนะคะ อะไรที่คิดว่าจะได้ทำไม่ได้ทำ แต่ไปได้ทำอีกอย่างหนึ่งแล้วดีกว่าเดิม <laughs> นะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟน โอ้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือชาววันเสาร์ด้วยนะคะ หรือใครที่เหมือนกับหมั่นสวดมนต์ภาวนาเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะคะ บุญหนุนนำบุญนำพาแล้วนะคะ คุณมี เอ่อ สติสัมปชัญญะนะคะ มีในเรื่องของสติปัญญาที่ดีในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ มีเซนส์ที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ ชาววันเสาร์ อาจจะเป็นไฮโรแฟนเป็นไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะ แสดงว่าเดือนพฤษภาคมนี้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยกำลังจะแก้ไขได้ ได้เดินหน้าต่อนะคะ มี กุศลผลบุญที่เข้ามาหนุนนำคุณจริงๆนะคะ คนวันเสาร์ Judgment นะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งของความรักเรื่องของคู่ครองนะคะ แสดงว่า ใครที่เจอปัญหาความขัดแย้งอะไรบางอย่างเนี่ยตกลงกันได้นะคะ กลับมาคืนดีกันได้หรือคนโสดได้เจอกับคนที่เข้ามา เป็น เอ่อ คู่ชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีไปกันได้ด้วยดีนะคะ เหมือนเจอคู่ที่เคยผูกพัน คู่ที่เคยแบบว่าคุ้นเคยอยู่ด้วยกันมาในชาติภพใดชาติภพหนึ่งมาก่อนนะคะ Judgment ตรงนี้ หรือบางคนอาจจะกำลังมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะ Judgment นะคะ มาจนถึงปลายทางของความรักที่ได้ลงเอยกันแล้วก็ได้ อัศวินเหรียญนะคะ เดินหน้าหาเงินนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อืม คุณอาจจะได้ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วเงินมันเข้ามาเยอะจริงๆนะคะ ดูกันต่อนะคะ ชาววันเสาร์ ย้ำอีกครั้งนะคะ ใครที่อยากดู สิบสอง ราศีคลิกดูได้ในช่องอีกช่องหนึ่งของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ นรีรดาทาโร่นะคะ มีไพ่ของสองไม้เท้าค่ะ งานโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ เริ่มก้าวหน้า เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ หรือผ่านช่วงเวลาที่เป็นแบบว่าการสร้างการปูพื้นฐานอะไรบางอย่างแล้วนะคะ กำลังเติบโต กำลังเหมือนกับก้าวหน้านะคะ กำลังไปอีกในสเต็ปหนึ่งแล้วนะคะอืม แล้วคุณก็ต้องวางแผนงาน ต้องเหมือนกับติดตามงานด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาววันเสาร์ มีไพ่ของสิบดาบนะคะ เหมือนกับปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักจบลงไปได้แล้วนะคะ จบลงไปได้แล้วก็ เอ่อ มองเห็นทางที่จะพัฒนาสิ่งนั้นให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ สิบดาบสองไม้เท้าที่เกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอย่างที่บอกมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนในเรื่องงานนะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นแต่ว่าจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เนี่ยสี่ไม้เท้าที่ขึ้นมา มีไพ่ของสามเหรียญนะคะ โอ้โห โชคลาภเป็นเรื่องของการเงินนะคะ หลายคนกำลังมีโชคมีลาภนะคะ หรือว่าโชคลาภเป็นการได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าธุรกิจที่คุณทำตอนนี้กำลังสร้างเงินให้กับคุณเข้ามาแบบปังๆมากๆนะคะ หรือบางคนตำแหน่งลาภะตรงนี้นะคะ ได้รับโชคลาภเป็นการเข้ามาทำกิจกรรม เอ้ย กิจการของครอบครัว หรือทำกิจการร่วมกันกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ สามเหรียญนะคะ พ่อแม่ลูกช่วยกันทำหรือเปล่า <laughs> นะคะ นี่พ่อนี่แม่นี่ลูกนะคะ ได้ตังค์เยอะด้วยนะคะ สามเหรียญ หรือบางคนกำลังจะถูกเลขท้ายสามตัว อ่า นะคะ เพิ่งถูกมาหรือเปล่านะคะ ชาววันเสาร์ เดือนนี้มีโชคมีลาภนะคะ มีไพ่ของเดวิลนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ดี ไพ่เตือนให้ระวังนะคะ ในการทำเอกสารสัญญานะคะ ใครที่เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะคะ หรือว่าหยิบยืมเงินแล้วก็ไม่ได้คิดจะคืนนะคะ หรือสัญญาอะไรบางอย่างต้องดูให้ดีก่อนเซ็นนะคะ อาจจะระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะ ช่วงเวลานี้นะคะ ชาววันเสาร์ เพราะว่ามันขึ้นมาคู่กับสามเหรียญคู่กับการเงินเลยนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้กับชาววันเสาร์นะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ เรื่องสุขภาพให้กับชาววันเสาร์ สี่เหรียญค่ะ โอราชาถ้วยนะคะ สเตรนนะคะ โอ้โห อาจารย์ว่าชาววันเสาร์ช่วงนี้กลับมาดูแลสุขภาพนะคะ สี่เหรียญ โรคอะไรที่ ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้กลับมาคุมอาการได้ สี่เหรียญนะคะ เบาหวานความดันหัวใจนะคะ คอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูงกลับมาควบคุมอาการได้นะคะ หรือบางคนกลับมาดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ทำร้ายสุขภาพอะไรบางอย่าง แล้วกลับมาสุขภาพแข็งแรงนะคะอืม แข็งแรงจากการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ชาววันเสาร์นะ ใครที่อาจจะดริ้งเยอะนะคะ ไปดื่มไปดริ้งอะไรเยอะๆนะคะ ช่วงพฤษภาคมนี้ก็พยายามลดลดลงมาหน่อยนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ อืม มีอะไรที่ต้องระวังไหมในเรื่องสุขภาพ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟน โอ้ บางคนดีขึ้นเพราะไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่านะคะ อาการที่เป็นอยู่ดีขึ้น มีไพ่ของหกดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของหกถ้วยนะคะ อืม บางคนมีเกณฑ์ที่ต้องผ่าตัดอะไรบางอย่างนะคะ ผ่าตัดก้อนเนื้อ ผ่าตัด เอ่อ อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ หรือว่าก้อนเนื้อหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำน้ำอะไรบางอย่างนะ มีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดแต่ความเป็นหกดาบยังใช้เวลาได้ยังไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นะคะ ถ้าอาการดีขึ้นอาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ คุณก็เลยแบบพยายามกลับมาดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้นหรือเปล่า อ่า นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ อาจจะพลังงานโดยรวมยังไม่มีอะไรที่ที่ดูแบบอันตรายหรือน่าเป็นห่วงมากเกินไปนะคะ นี่เรามาดูเรื่องโชคลาภว่าจะ confirm ไหมโชคลาภ มีไพ่ของเด็กถือดาบนะคะ ว้าว มีไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็มีไพ่ Empress นะคะ อุ้ย The Star นะคะ ชาววันเสาร์คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะ จากเด็กก็ได้นะคะ ใครที่แบบจากกุมาร จากไอ้ไข่ตาไข่นะคะ หรือจาก Empress เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิง เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เอ่อ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมีนะคะ ได้หมดนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครไปมูมามีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่นะ The Star นะคะ ได้รับรางวัลใหญ่นะคะ หรือบางคนถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า ได้ลงข่าวเลยนะคะ ในโลกออนไลน์นะ The Star มีชื่อเสียงเลยนะคะ อืม มีเกณฑ์ถูกนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ซื้อติดไปบ้างนะคะ แต่อย่าเล่นเยอะเกินไปนะคะ คนจะถูกยังไงก็ถูกนะคะ ซื้อใบเดียวก็ถูกนะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักให้กับชาววันเสาร์นะคะ ขอดูความรักคนโสดก่อนนะคะ มีไพ่สามดาบค่ะ คนโสด ขอดูต่อนะคะ สามดาบและราชินีไม้เท้านะคะ มีไพ่เดวิลค่ะ คนโสดนะคะ คุณเป็นระดับของราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้า เป็นคนโสดที่ขยันขันแข็งในการทำงานมากๆนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ ชาววันเสาร์ แต่ว่าความรักของคนโสดอะ ดูสิ มีคนเข้ามาชอบ แต่ว่าเดวิลกับสามดาบอะ เหมือนกับเขามีเจ้าของแล้วนะคะ อืม หรืออาจจะอายุแตกต่างจากคุณนะคะ อ่อนกว่าหรือน้อยกว่านะคะ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ อืม เหมือนเจอคนเจ้าชู้นะ มาแอลแอล มาก็ลอกก็ติกอะไรบางอย่างนะคะ โอ้โห หนึ่งถ้วยอ่ะ เหมือนคุณแอบปิ๊งปังกับเขาไปแล้วนะคะ คนนี้อาจจะคุยหลายคนก็ได้นะ อืม แต่เหมือนกับพอคุณรู้นะคะว่าเขาแบบเจ้าชู้ เขาคุยหลายคนเนี่ยนะคะ คุณบล็อกทันทีเลยนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ก้าวไม้เท้า ถึงจะรู้สึกดีด้วยแต่ว่าไม่เอาดีกว่า บล็อกนะคะ ไม่ ไม่อยากคุยต่อนะคะ อืม แต่มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่เข้ามานะคะ ราชาเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญกับรา เอ่อ ราชาเหรียญกับราชินีไม้เท้า อายุคนนี้อาจจะไล่เลี่ยใกล้เคียงกันกับคุณนะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ เขาดูดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าสร้างเนื้อสร้างตัวมาดีแล้ว ตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่งมากๆนะคะ ราชาเหรียญ อืม มีไพ่ของห้าเหรียญเหมือนกับคุณรู้สึกว่าคนนี้น่าสนใจนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยนะคะ การแบบศึกษาดูใจ การดูซิว่าเขาชอบอะไรเหมือนเราไหมนะคะ อย่างเชิงลองเชิงอะไรบางอย่างนะคะ คนโสดชาววันเสาร์ เดี๋ยวขอดูซิว่าจะบทสรุปเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ของห้าดาบ สิบเหรียญนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้าค่ะ แล้วก็เจ็ดเหรียญค่ะ อืม คนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะ หรือมีลูกติดมาแล้วนะคะ หรือเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบครอบครัวและภาระในการเลี้ยงดูครอบครัวอยู่ก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณผ่านการพิสูจน์ความจริงมาแล้วนะคะ ข้อสงสัยอะไรที่แบบว่า คุณรู้สึกกังขาเนี่ย คุณ คุณได้รู้แล้วข้อมูลส่วนตัวของเขา ครอบครัวของเขานะคะ ข้อเท็จจริงของเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคมันไปต่อด้วยกันได้นะคะ เหมือนเขามีความจริงใจกับคุณนะคะ สามไม้เท้า เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้ดูหมดเลยนะคะ รูป ลูก รูปพ่อ รูปแม่นะคะ อืม ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละ เจ็ดเหรียญนะคะ ที่คุณจะได้มา เอ่อ แผนอนาคตร่วมกันนะคะ อาจจะอยากให้เขาเป็นพ่อของลูกของเรา หรือเป็นแม่ของลูกของเรานะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดน่าจะสุดท้ายผ่านจากคนเจ้าชู้มาได้เจอกับคนที่ดีนะคะ ดีกว่าเดิม แล้วก็กำลังศึกษาดูใจกันนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะกำลังเป็นไปด้วยดีก็ได้นะคะ ช่วงเวลานี้ หรือบางคู่อาจจะแบบมาทดลองอยู่ด้วยกันก่อนแต่งก็ได้นะคะ เนี่ย เจ็ดเหรียญนะคะ คนโสดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูคนที่มีคู่ต่อนะคะ คนที่มีคู่เมจิกเชียนมาเลยนะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนไกลต่างจังหวัดต่างชาตินะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะคะ มีความเก่งความสามารถมากมายหลายด้านนะคะ ครบรสมากๆ หกไม้เท้า เหมือนคุณผ่านการศึกษาดูใจหรือคบหากันมา จนแบบหกไม้เท้าอะนะคะ เหมือนกับมีความมุ่งมั่นมีการวางเป้าหมายในชีวิตร่วมกันแล้ว หรือว่าพยายามปรับ จูนสิ่งที่ อาจจะเข้ากันไม่ได้อะนะคะ จนมันแบบเหมือนกับเริ่มลงตัวแล้วนะคะ หกไม้เท้า เอาชนะปัญหาอุปสรรคที่ ที่มีอยู่ระหว่างการคบกันเป็นแฟนกันได้แล้ว มีไพ่ของสองเหรียญนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน สองเหรียญมาพร้อมกับอะไร Temperance นะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้าค่ะ The Moon นะคะ แล้วก็มีไพ่ของสิบดาบ อืม เหมือนกับความรักของชาววันเสาร์ที่มีคู่นะคะ เอ่อ มันเอาชนะปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้เกือบจะจบกันแล้ว เกือบจะไม่ได้คบกันแล้ว เกือบจะไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ดีอาจจะเป็นเขาหรือคุณที่เหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ปรับปรุงตัวเองที่ทำให้ เอ่อ ปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเคยรู้สึกผิดหวังนะคะ ในตัวเขานะคะ หรือมัน มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังอะไรบางอย่างมานานเนี่ย ได้กลับมาแก้ไขนะคะ ได้กลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าเกือบแล้วนะ เกือบที่จะไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะ แต่อยู่ดีก็มี Temperance ปาฏิหาริย์ดีๆที่แบบเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย หกไม้เท้านะคะ แก้ปัญหาได้ ได้ไปต่อกันนะคะ ขอดูบทสรุปความรักของคนที่มีคู่นิดนึง โอ้ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ดูสิ ไพ่ของสี่ไม้เท้าขึ้นมา หนึ่งเหรียญค่ะ Hermit นะคะ โอ้โห บทสรุปความรักคนที่มีคู่นะคะ น่าจะเหมือนกับว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นคนในเวอร์ชั่นใหม่เป็นไพ่ของ Hermit นะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับรู้ดีว่าจู้จี้ขี้บ่นชอบบังคับ ชอบบงการชีวิต กลับมานิ่งขึ้น กลับมาใจดีกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือสงบปากสงบคำนะคะ เป็นฝ่าย support ฝ่ายให้กำลังใจมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายที่แบบว่านั่งอยู่บนบัลลังก์ชี้นิ้ว <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเสาจะไม่ทนนะกับอารมณ์แบบนั้นนะ เห็นไหมเกือบจะต้องเลิกกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมาเติม moment ของความหวานความโรแมนติกนะคะ ดูสินั่งอยู่ โอ้ไปไปเที่ยวไหนไปฮันนีมูนกันรอบสองหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อืม หรือบางคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันนะคะ ได้มั่นหมายแต่งงานกันสี่ไม้เท้านะคะ ไปฮันนีมูนไปอะไรบางอย่างด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ อืม กลับมา support กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนเดิมนะคะ ความรักกลับมาไปต่อได้แล้วดีกว่าเดิม ข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรที่ใหญ่ๆมาได้ด้วยกันนะคะ ชาววันเสาร์ อ่ะ นี้มาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันดีกว่า สองถ้วยค่ะ โอ้โห คุณได้เจอกับคนที่คุณรอคอยมานานแสนนานหรือเปล่านะคะ สองถ้วย คนที่เข้ากันกับคุณได้ดีมากๆ มีไพ่ของ โอ้ จริงด้วย รอคอยมานานมากนะคะ อืม แล้วคุณก็ยังแบบเหมือนกับเทใจให้เขาแล้วก็รอเขาอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ภายนอกอะ สามถ้วยคือเหมือนกับอาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นหัวหน้า เป็นลูกน้อง เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ หรือเป็นเพื่อนเก่าที่เคยเรียนมาก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า รักอยู่นะคะ แต่เปิดเผยไม่ได้ต้องรอเขา อืม รอให้เขาออกมาจากความสัมพันธ์ที่ ที่ยึดติดเขาอยู่หรือเปล่านะคะ เนี่ยความเป็นแปดถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าจะยังไง มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราชาไม้เท้า แล้วก็เมื่อกี้อัศวินเหรียญนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ ว้าว The Fool นะคะ เหมือนกับว่าการรอคอยของคุณตอนนี้มันเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ อาจจะเป็นตัวเขานะคะที่พยายามที่จะออกมานะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันที่มัน toxic ที่มันไม่ดีอะนะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ แต่ว่ามันต้องหลุดพ้นออกมาก่อนนะคะ จากสถานะอะไรที่อาจจะติดขัดอยู่กับเรื่องทางกฎหมาย หรือใครคนใดคนหนึ่งแต่งงานแล้วนะคะ แล้วกำลังพยายามมากๆนะคะ จนในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมเนี้ย นะคะ เหมือนกับว่าความพยายามสำเร็จนะคะ ฝ่ายที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย The Fool หลุดพ้นแล้วนะคะ ได้เป็นอิสระแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าบทสรุปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไง หนึ่งไม้เท้าต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนให้ชัดเจนแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ ประกาศสถานะมาเยียวยาหัวใจอีกฝ่ายที่รอคอยมานานแสนนานได้แล้วนะคะ อืม กลับมาเติมความหวานให้แก่กันและกันนะคะ หรือเป็นเด็กถือถ้วยเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นพลังงานของการได้เริ่มต้นนะคะ กับความรักตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ นะ สุดท้ายดีใจด้วยนะคะ ขอให้ความรักที่คุณรอคอยได้กลับมาเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ กลับมาดีต่อกันใหม่นะคะ พลังงานตรงนี้อาจจะเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่แบบ puppy love เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับได้มาเติมเต็มความสัมพันธ์ให้กันนะ แต่ช่วงที่เจอกันมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายที่ที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เหมือนกับรอจนปัญหามันแก้ไขได้แล้วก็ได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจังกันสักทีหนึ่งนะคะอืม ดีใจด้วยนะชาววันเสาร์นะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ อาจารย์อวยพรให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของนรีของอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ ดวง สิบสอง ราศีไปดูได้นะคะ ในช่องของนรีรดาทาโร่อีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ